สำหรับนักวิ่งที่ฟังอยู่นะครับ เคยรู้สึกแบบนี้กันไหมครับ วิ่งไปได้สักพักใหญ่ ๆ แล้วเนี่ย โดยเฉพาะช่วงท้ายๆเลย จู่ๆร่างกายก็เหมือนหนักขึ้นมาดื้อๆ ขามันเริ่มก้าวไม่ออก เหมือนกำลังลุยโคลน แล้วก็รู้สึกว่าสะโพกเรามันตกลงไปเรื่อยๆ ซึ่งเป็นความรู้สึกที่น่าหงุดหงิดมากเลยนะครับ นักวิ่งหลายคนก็เลยใฝ่ฝันอยากจะมีท่าวิ่งที่ดูเบาๆ สบายๆ ที่เรียกว่าโคชิดากะในภาษาญี่ปุ่น
ท่าวิ่งแบบสะโพกสูงใช่ไหมคะ ที่ทำให้เราดูเหมือนพวกนักวิ่งอาชีพเลย
ใช่เลยครับ วันนี้เราเลยมีแหล่งข้อมูลที่น่าสนใจมาก เป็นวิดีโอจากช่อง YouTube ของโค้ชวิ่งชาวญี่ปุ่น ที่มาเจาะลึกวิธีแก้ปัญหาสะโพกตก หรือโคชิโอจิ โดยเฉพาะเลย
ใช่ค่ะ และภารกิจการเจาะลึกของเราวันนี้ก็คือการเปิดเผยความลับที่อาจจะแบบสวนทางกับความเชื่อของหลายๆ คนโดยสิ้นเชิงเลย เพราะหัวใจของเรื่องนี้ที่โค้ชในวิดีโอบอกก็คือ ถ้าอยากจะวิ่งให้สะโพกสูงขึ้น เคล็ดลับก็คือให้เลิกสนใจความสูงของสะโพกไปเลยค่ะ
เดี๋ยวสิครับ ฟังดูแปลกมากเลยนะ อยากจะแก้เรื่องสะโพก แต่กลับบอกว่าไม่ต้องไปสนใจสะโพก มันเหมือนบอกว่าถ้าอยากทำข้อสอบได้คะแนนดี แต่ไม่ต้องไปสนใจอ่านหนังสือ อย่างนั้นเลยนะครับ
หัวเราะเบา
แล้วถ้าไม่ให้โฟกัสที่สะโพก แล้วเราจะไปโฟกัสที่ไหนกันล่ะครับเนี่ย
ๆ นั่นแหละค่ะ คือประเด็นที่น่าทึ่งของวันนี้ มันคือการเปลี่ยนมุมมองทั้งหมดเลย และคำตอบมันอยู่ในส่วนของร่างกายที่หลายคนอาจไม่เคยคิดเลยว่ามันเกี่ยวข้องกัน
โอเค ผมยอมรับว่าผมน่าจะเป็นหนึ่งในนั้นเลย เพราะพอได้ยินคำว่าวิ่งให้สะโพกสูง สิ่งแรกที่ผมทำในสนามวิ่งคือ พยายามจะยกสะโพกขึ้นมาตรงๆ เกร็งๆมันขึ้นมาเลย
อืม
ซึ่งนักวิ่งในวิดีโอก็ยอมรับว่าเคยทำแบบเดียวกันเป๊ะๆเลยครับ แต่ผลที่ได้คือมันไม่ work เลย มันรู้สึกฝืนๆ แข็งๆ ขาก็ก้าวไม่ออกเหมือนเดิม
โค้ชในวิดีโออธิบายเรื่องนี้ได้เห็นภาพมากเลยค่ะ เขาบอกว่าการพยายามสั่งร่างกายให้ยกสะโพกขึ้นมาตรงๆ เนี่ย มันฝืนหลักชีวกลศาสตร์ คือมันเหมือนเราพยายามจะกระโดดให้สูงขึ้น โดยการคิดแค่ว่าจะดึงเท้าขึ้นจากพื้น
อ๋อ ซึ่งมันทำไม่ได้จริง
ใช่ค่ะ การเคลื่อนไหวที่มีประสิทธิภาพมันต้องมาจากระบบที่ใหญ่กว่านั้น การพยายามฝืนยกเฉพาะส่วน มันจึงเป็นกับดักที่นักวิ่งส่วนใหญ่ตกลงไป
แล้วก็รู้สึกท้อใจว่าทำไมเราทำไม่ได้สักที
ใช่เลยค่ะ
เข้าใจเลยครับ มันให้ความรู้สึกเหมือนเรากำลังสู้กับร่างกายตัวเองอยู่ตลอดเวลา แล้วผลลัพธ์คือเหนื่อยกว่าเดิม แต่ก็ไม่ได้วิ่งดีขึ้นเลย
ถูกต้องค่ะ และนั่นก็นำมาสู่คำแนะนำที่พลิกเกมของโค้ชที่ว่า ถ้าอยากได้ฟอร์มวิ่งสะโพกสูง ให้เลิกสนใจความสูงของสะโพก แล้วหันมาใส่ใจการใช้ร่างกายส่วนบนให้ถูกต้องแทน
หืม ร่างกายส่วนบน
ใช่ค่ะ มันคือการเปลี่ยนจุดสนใจจากข้างล่างขึ้นมาที่ข้างบนทั้งหมดเลย
ปกติเวลาวิ่งผมคิดว่าร่างกายส่วนบนมีหน้าที่แค่แกว่งแขนเพื่อรักษาสมดุลนั่นเองนะครับ มันจะไปช่วยยกสะโพกได้อย่างไร มันฟังดูไม่ค่อยเชื่อมโยงกันเลย
นี่แหละค่ะ คือจุดเปลี่ยนทางความคิดที่สำคัญที่สุด และมันเชื่อมโยงกับคำถามที่ว่าทำไมยิ่งวิ่งไปนานๆ ขาถึงล้าจนสะโพกตก
ครับ
คนส่วนใหญ่ก็จะสรุปง่าย ๆว่า ก็เพราะกล้ามเนื้อขาเรายังไม่แข็งแรงพอ แล้วก็พากันไปทำสควอตไปเข้ายิม
เดี๋ยวนะครับ อย่าบอกนะว่านั่นก็เป็นความเข้าใจที่ผิดอีกแล้ว ผมนี่ใช้เวลาทำ leg day ไปเยอะมากเลยนะ คิดว่าถ้าขาแข็งแรงขึ้น ทุกอย่างจะดีขึ้นเอง
ไม่ได้บอกว่ามันเปล่าประโยชน์ซะทีเดียวนะคะ แต่โค้ชชี้ว่ามันไม่ใช่สาเหตุหลัก
อ๋อครับ
สาเหตุที่แท้จริงที่ทำให้ขาล้า ไม่ใช่เพราะกล้ามเนื้อขาอ่อนแอ แต่เป็นเพราะแกนกลางลำตัวของเรา
หรือที่ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าไทคัง
ใช่ค่ะ ไทคังของเรามันหลับอยู่ หรือไม่ได้ทำงานอย่างที่ควรจะเป็น
พอแกนกลางลำตัวไม่ทำงาน ขาก็เลยต้องรับบทหนักไปคนเดียวเต็มๆ
ใช่ค่ะ
จนในที่สุดก็หมดแรงไปเอง อย่างนั้นเหรอครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ ร่างกายเราเหมือนบริษัท ขาคือพนักงานที่ขยันขันแข็งมาก แต่แกนกลางลำตัวคือทีมบริหาร
อ่าฮะ
ถ้าทีมบริหารไม่ทำงาน ปล่อยให้พนักงานทำทุกอย่างเองทั้งหมด ไม่นานพนักงานก็ต้องหมดไฟไป นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับการวิ่งของเราค่ะ
ก็จะนึกถึงกล้ามเนื้อหน้าท้อง six pack
การทำแพลงก์
ใช่ครับ sit up อะไรทำนองนั้น
ซึ่งนั่นเป็นความเข้าใจที่ค่อนข้างแคบค่ะ ในนิยามของโค้ชท่านนี้นะคะ ไทคังไม่ได้หมายถึงแค่แผ่นกล้ามเนื้อหน้าท้อง แต่มันหมายถึงโครงสร้างทรงกระบอกทั้งหมดของลำตัวเลย ตั้งแต่ฐานคอลงไปจนถึงอุ้งเชิงกราน
ทั้งหมดเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ครอบคลุมทั้งด้านหน้า ด้านหลัง และที่สำคัญมากๆ คือด้านข้างด้วย มันคือระบบพยุงหลักของร่างกายทั้งหมดเลยค่ะ
โห เรื่องนี้กระทบผมเต็มๆเลย นั่งทำงานหน้าคอมพิวเตอร์ทั้งวัน แล้วก็คาดหวังว่าพอไปวิ่ง ร่างกายจะเปิดสวิตช์ใช้งานระบบนี้ได้เองทันที
ซึ่งมันคงไม่ง่ายขนาดนั้น
ใช่ครับ ในวิดีโอมีวิธีพิสูจน์ให้เห็นภาพเรื่องนี้ชัดๆไหมครับ
มีค่ะ และเป็นการทดลองที่น่าทึ่งมากเลยค่ะ เริ่มจากการทดลองซิทอัพง่ายๆ โค้ชให้นักวิ่งทำท่าซิทอัพค้างไว้ที่ประมาณ 45 องศา แล้วโค้ชก็แค่ใช้นิ้วกดลงไปเบาๆที่หน้าอก
แค่นิ้วเดียวเหรอคะ ครับ ผลคือนักวิ่งต้านไม่อยู่เลยครับ ตัวล้มพับลงไปทันทีเหมือนไม่มีแรงต้านทานเลย
ซึ่งจังหวะนั้นนักวิ่งกำลังพยายามใช้แค่กล้ามเนื้อหน้าท้องเกร็งสู้เพียงอย่างเดียว
ใช่ครับ
มันเป็นแรงที่มาจากกล้ามเนื้อกลุ่มเล็กๆ และทำงานอย่างโดดเดี่ยว
ใช่ครับ แต่จุดเปลี่ยนมันอยู่ตรงนี้ หลังจากที่โค้ชเข้าไปแนะนำอะไรบางอย่าง ซึ่งดูเหมือนจะเป็นการกระตุ้นให้ร่างกายรับรู้ และใช้แกนกลางลำตัวทั้งระบบทำงานร่วมกัน
อืม
แล้วก็ทดลองกดอีกครั้งด้วยแรงที่มากกว่าเดิมอีกนะครับ ปรากฏว่านักวิ่งคนเดิมที่เมื่อกี้โดนนิ้วเดียวยังล้ม
ค่ะ
สามารถต้านแรงกดมหาศาลจากโค้ชได้อย่างไม่น่าเชื่อ ตัวนิ่งสนิทเลยครับ
โห นี่คือโมเมนต์ตาสว่างเลยนะคะ มันแสดงให้เห็นความแตกต่างมหาศาลระหว่าง ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อที่ทำงานแยกส่วน
ครับ
กับความมั่นคงของระบบที่ทำงานร่วมกัน เพราะทั้งลำตัวทำงานเป็นชิ้นเดียวกัน มันก็สามารถสร้างความมั่นคงและส่งแรงได้อย่างที่เราคาดไม่ถึงเลย
โอเคครับ ผมเริ่มเห็นภาพแล้วว่า แกนกลางลำตัวที่ทำงานเป็นระบบมันส่งพลังงานขนาดไหน แต่คำถามคือ แล้วเราจะปลุกมันขึ้นมาใช้งานในชีวิตประจำวัน หรือตอนวิ่งได้ยังไง
นั่นสิคะ
ซึ่งโค้ชก็มีแบบฝึกหัดที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้งมากมาให้ลองทำกันครับ เรียกว่าการฝึกรับรู้ความรู้สึกของร่างกาย
เป็นแบบฝึกที่ใครๆ ก็ลองทำตามได้ทันทีเลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ขั้นตอนแรกคือให้ลองยกแขนขวาขึ้นตรงๆเหนือศีรษะแบบที่เราทำกันปกติ
อืม
โค้ชบอกว่าถ้าสังเกตดีๆ คนส่วนใหญ่จะรู้สึกตึง หรือใช้แรงจากบริเวณหัวไหล่กับต้นคอเป็นหลัก จากนั้นมาถึงขั้นตอนที่ 2 ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญ ให้ลองยกแขนขวาขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ให้เปลี่ยนจุดโฟกัสครับ
ค่ะ
ไม่ต้องสนใจแขนหรือหัวไหล่เลย แต่ให้ไปสนใจความรู้สึกยืดบริเวณใต้รักแร้
ใต้รักแร้
ใช่ครับ หรือที่ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าวากิโนชิตะ
วากิโนชิตะ
ซึ่งก็คือบริเวณสีข้างลำตัวของเรา ให้รู้สึกว่าส่วนนั้นกำลังถูกดึงให้ยืดเหยียดขึ้นไปด้านบน
อ๋อ
ผลที่ได้มันน่าทึ่งมากครับ ผมลองทำตามดูแล้ว แขนสามารถยกได้สูงขึ้นกว่าเดิม ในขณะที่หัวไหล่กับคอกลับรู้สึกผ่อนคลายอย่างบอกไม่ถูกเลย
สิ่งที่เกิดขึ้นตรงนั้นคือการใช้ความคิดสั่งการสมอง ให้เรียนรู้ที่จะรับรู้และใช้งานกล้ามเนื้อด้านข้างลำตัว หรือพวกกล้ามเนื้อ latissimus dorsi และกล้ามเนื้อ oblique
ครับ
ซึ่งเป็นส่วนที่คนส่วนใหญ่มักจะลืมไป หรือไม่เคยใช้งานมันอย่างเต็มที่เลย กล้ามเนื้อส่วนนี้เองที่เป็นเหมือนสะพานเชื่อมการทำงานของร่างกายส่วนบนกับส่วนล่างเข้าด้วยกัน
อ๋อ ส่วนบนคือการแกว่งแขน ส่วนล่างคือการก้าวขา
ใช่ค่ะ และมันคือกุญแจสำคัญที่จะช่วยพยุงโครงสร้างของร่างกาย ไม่ให้ยุบตัวลงเวลาที่เราเหนื่อยจากการวิ่งค่ะ
พอพูดแบบนี้แล้วผมนึกภาพออกเลย เวลาวิ่งแล้วเหนื่อยมากๆ ตัวเราจะงอลงๆ เหมือนฟองน้ำที่โดนบีบ
ใช่ค่ะ ใช่
แต่ถ้าเรามีแกนด้านข้างที่แข็งแรงคอยยืดตัวเราไว้ มันก็จะช่วยให้เราคงท่าวิ่งที่ดีไว้ได้นานขึ้น
ถูกต้องเลยค่ะ
แล้วโค้ชก็ต่อยอดเรื่องนี้ไปอีกขั้น ด้วยการทดลองที่เรียกว่าเป็นไฮไลท์ของวิดีโอนี้เลยครับ คือการทำท่า split squat
การทดลองนี้คือจุดที่พิสูจน์ทุกอย่างให้เห็นเป็นรูปธรรมเลยใช่ไหมคะ
ชัดเจนจนน่าตกใจเลยครับ เขาแบ่งเป็น 2 แบบเพื่อเปรียบเทียบ แบบที่ 1 คือการเปิดการใช้งานลำตัว นักวิ่งจะใช้ผ้าขนหนูช่วย โดยถือไว้เหนือศีรษะ ดึงให้ตึงเล็กน้อย
อ๋อ เพื่อเป็นการบังคับให้เกิดความรู้สึกยืดใต้รักแร้ที่เพิ่งฝึกไปเมื่อกี้
ใช่ครับ แล้วก็ทำ split squat ผลคือทุกคนที่ทำบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าขารู้สึกเบามาก เหมือนแทบไม่ต้องออกแรงเลย
โห
จากนั้นทันทีให้ทำแบบที่ 2 คือปิดการใช้งานลำตัว โดยการลดแขนลง ปล่อยผ้าขนหนูออก ซึ่งเท่ากับตัดการเชื่อมโยงของลำตัวส่วนบนทิ้งไป แล้วทำ split squat ในท่าเดิมทันที
แล้วผลเป็นยังไงคะ
ผลลัพธ์คือทุกคนอุทานออกมาเลยครับว่าขา หนักอึ้งขึ้นมาในพริบตา
จริงเหรอคะ
ครับ เหมือนมีใครมาเพิ่มแรงโน้มถ่วงให้โลกอย่างนั้นเลย ทั้งที่เป็นท่าเดียวกัน ขาข้างเดียวกัน และทำต่อเนื่องกันทันที
ขออนุญาตหยุดตรงนี้สักครู่นะคะ เพราะนี่คือประเด็นที่สำคัญมากจริงๆ
ครับ
การทดลองนี้มันเปลี่ยนนิยามของคำว่าการฝึกความแข็งแรงสำหรับนักวิ่งไปเลย โค้ชสรุปไว้อย่างเฉียบคมว่า เป้าหมายของการฝึกนี้ไม่ใช่การทำ squat เพื่อให้ขาแข็งแรงขึ้น
แต่คือ
แต่คือการฝึกทำ squat อย่างไรให้ขารู้สึกเหนื่อยน้อยที่สุด ผ่านการใช้แกนกลางลำตัวเข้ามาช่วยพยุง และแบ่งเบาภาระ
โห นั่นเป็นมุมมองที่เปลี่ยนโลกของผมเลยนะ จากเดิมที่คิดว่าการฝึกคือต้องทำให้กล้ามเนื้อล้าเพื่อให้มันแข็งแรงขึ้น กลายเป็นการฝึกเพื่อหาทางให้กล้ามเนื้อทำงานน้อยลง แต่ได้ประสิทธิภาพมากขึ้น
ใช่ค่ะ มันคือการทำงานอย่างฉลาด ไม่ใช่แค่ทำงานหนักอย่างเดียว
อืม
ความเหนื่อยล้าที่เราเคยรู้สึกที่ขา มันอาจไม่ใช่สัญญาณของความอ่อนแอเสมอไป แต่มันอาจเป็นสัญญาณเตือนว่าระบบ support หลักของคุณกำลังออฟไลน์อยู่
โห
มันเป็นปัญหาเรื่องการสื่อสารและการทำงานร่วมกันของร่างกาย ไม่ใช่แค่ปัญหาความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขาเพียงอย่างเดียวค่ะ
สุดยอดเลยครับ และแล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายที่ทุกคนรอคอย คือการนำความรู้สึกทั้งหมดนี้ไปใช้ในการวิ่งจริง
ค่ะ
โค้ชให้นักวิ่งสร้างความรู้สึกยืดใต้รักแร้ และการเชื่อมต่อของลำตัวส่วนบนขึ้นมาก่อน อาจจะด้วยการยกแขนขึ้น แล้วค่อยๆ ลดแขนลงมาอยู่ในท่าวิ่งปกติ โดยที่ยังคงความรู้สึกเชื่อมโยงนั้นเอาไว้ ไม่ให้มันหายไป
แล้วผลเป็นยังไงบ้างคะ
และผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ มหัศจรรย์มากครับ จากภาพในวิดีโอคือเห็นความแตกต่างได้ด้วยตาเปล่าเลย
ขนาดนั้นเลย
ครับ นักวิ่งทุกคนดูวิ่งได้สูงขึ้น ตัวตรงขึ้น เบาขึ้น และลื่นไหลขึ้นอย่างชัดเจนในทันที พวกเขาดูเหมือนลอยอยู่บนพื้นมากกว่าจะวิ่งกระแทกลงไป
แล้วความรู้สึกของตัวนักวิ่งเองอะคะ เขารู้สึกอย่างไรบ้าง
พวกเขาบรรยายออกมาได้น่าสนใจมากครับ มีตั้งแต่ตัวเบามาก รู้สึกเหมือนจุดศูนย์ถ่วงมันย้ายจากแถวแถวๆสะโพก ขึ้นมาอยู่สูงแถวแถวๆหน้าอก
อืม
และคำพูดที่ผมชอบที่สุดคือ รู้สึกเหมือนขาหมุนไปเองโดยอัตโนมัติ เหมือนไม่ต้องสั่งให้มันทำงานเลย
ว้าว
แต่ประเด็นที่สำคัญที่สุด และเป็นบทสรุปของเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ คือสิ่งที่นักวิ่งคนหนึ่งที่กังวลเรื่องสะโพกตกมาโดยตลอด พูดขึ้นมาครับ
ค่ะ
เขาบอกว่า ตอนที่วิ่งเมื่อกี้ ผมไม่ได้คิดเรื่องสะโพกเลยแม้แต่นิดเดียว ไม่ได้พยายามจะยกมันเลย
อ๋อ
แต่สิ่งที่เขารู้สึกแทนคือ มุมมองสายตาของผมมันสูงขึ้นกว่าปกติเล็กน้อย
และนั่นคือข้อพิสูจน์ของทฤษฎีทั้งหมดนี้เลยค่ะ
ครับ
ท่าวิ่งสะโพกสูง ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องพยายามสร้างหรือบังคับให้มันเกิดขึ้น แต่มันเป็นผลลัพธ์
เป็นผลพลอยได้
ใช่ค่ะ เป็นผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติ เมื่อเราใช้ร่างกายส่วนบนและแกนกลางลำตัวได้อย่างถูกต้อง พอระบบสนับสนุนหลักทำงานได้ดี ภาระที่ขาก็น้อยลง ร่างกายไม่ยุบตัวลงมา สะโพกก็เลยอยู่ในตำแหน่งที่สูงและมั่นคงได้เองโดยธรรมชาติเลย
สรุปแล้วมันคือความสวยงามของความขัดแย้งเลยนะครับ คือเราจะได้ในสิ่งที่เราต้องการ ก็ต่อเมื่อเราเลิกที่จะพยายามไขว่คว้ามันโดยตรง
แต่หันไปใส่ใจรากฐานที่ถูกต้องแทน
ใช่เลยครับ
ว่าอย่างนั้นก็ได้ค่ะ มันคือการเปลี่ยนจากการทำงานแบบ micromanage ร่างกายตัวเอง
ครับ
ไปสู่การสร้างสภาวะแวดล้อมที่เหมาะสม แล้วปล่อยให้ผลลัพธ์ที่ดีมันเกิดขึ้นเอง
งั้นเรามาสรุปประเด็นสำคัญทั้งหมดในวันนี้กันอีกครั้งนะครับสำหรับใครที่อยากแก้ปัญหาการวิ่งสะโพกตก และอยากพัฒนาฟอร์มการวิ่งให้เบาและมีประสิทธิภาพมากขึ้น ให้ลองเปลี่ยนจุดสนใจดู จากการพยายามบังคับยกสะโพก ซึ่งมักจะไม่ได้ผลและทำให้ฝืน
อืม
มาเป็นการฝึกสร้างความรู้สึกเชื่อมโยง และความรู้สึกยืดบริเวณด้านข้างลำตัว หรือใต้รักแร้แทน
เพื่อปลุกให้ไทคัง หรือแกนกลางลำตัวทั้งหมดทำงานเป็นระบบ และเข้ามาช่วยลดภาระของขาที่ทำงานหนักมาตลอด
ครับ สุดท้ายนี้ฉันอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดให้ไปต่อยอดกันค่ะ หลักการที่เราคุยกันวันนี้คือ การใช้ระบบที่ใหญ่กว่าและเชื่อมโยงกัน เพื่อลดภาระของส่วนที่เล็กกว่า และกำลังทำงานหนักจนใกล้จะพัง
เป็นหลักการที่น่าสนใจมาก ซึ่งมันเป็นหลักการที่ทรงพลัง และไม่ได้จำกัดอยู่แค่การวิ่งเท่านั้น ลองมองไปในชีวิตด้านอื่น ๆ ของเราสิคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำงาน การเรียนรู้ หรือแม้กระทั่งความสัมพันธ์
ครับ
มีเรื่องไหนอีกบ้างที่เราเอาแต่พยายามแก้ไขที่ปลายเหตุ หรือส่วนที่กำลังเหนื่อยล้า โดยที่ลืมหันกลับไปมองและใส่ใจระบบสนับสนุนหลักที่แท้จริง บางทีการเปลี่ยนจุดโฟกัส เหมือนที่เราทำกับการวิ่งในวันนี้ อาจนำไปสู่การค้นพบวิธีแก้ปัญหาที่ง่าย และมีประสิทธิภาพอย่างที่เราไม่เคยคาดคิดมาก่อนก็ได้ค่ะ